เจียวกู่หลานพลัส ด้วยสารสกัดเจียวกู่หลานเข้มข้น ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น ต้านโรคมะเร็ง ช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง สูตร 2 เดอะไลน่า มีฟลาโวนอยด์ช่วยลดอาการอักเสบของเซลล์ในร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ บำรุงตับ ไต หัวใจ ม้าม ปอด ช่วยลดปัญหาไขข้ออักเสบ และเพิ่มมวลกระดูก สูตร 3 เครื่องดื่มสมุนไพรเดอะไลน่า ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ลดปัญหาท้องอืด แน่นท้อง ท้องเฟ้อ เสริมสร้างระบบความจำ มีคอลลาเจน ลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำ ทุกสูตรผสมคาวตองสกัดเย็น ใช้กรรมวิธีสกัดเย็น สมุนไพรกว่า 36 ชนิด คงคุณค่าและคุณประโยชน์ของสมุนไพรอย่างครบถ้วน ปราศจากน้ำตาลและแอลกอฮอล์ มีเครื่องหมาย อย. และฮาลาล รับรองถูกต้องตามกฎหมาย ผลิตโดยโรงงานสามเทพสมุนไพร สนใจติดต่อคุณบุปผา อาภรณ์ศรี 083-472-8749 083-472-8749 เครื่องดื่มสมุนไพรเดอะไลน่า เพราะสุขภาพสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด